ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาเจอกับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊อีกแล้วนะครับ วันนี้ ครูปุ๊ก็จะมีกิจกรรม ที่นักเรียน จะได้รับความรู้นะครับ จะต้องศึกษาเพื่อที่จะใช้ในการต่อยอด ใช้ในการทำงาน ใช้ในการเรียนต่อนะครับ ซึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับ ทักษะ วิทยาการคำนวณ ทักษะในการ แก้ปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ มาแล้ววันนี้นะครับ เป็นเรื่องทักษะ ในการแก้ปัญหานะครับ แนวคิดในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เราจะมีแนวคิดอะไรบ้างที่ใช้สำหรับ การแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ปัญหาด้านการเรียน ถูกไหมครับ ปัญหา ด้าน สุขภาพ ก็คือตอนนี้ก็คือมีเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับ หรือโควิด สิบเก้า นะครับ แพร่กระจายจำนวนมากในชุมชนของเรานะครับ เราจะมีวิธี การคิดแก้ปัญหาอย่างไร นักเรียนจะมีแนวคิดที่ดีๆ ที่จะสามารถแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ อ่า นี่ เรามาดูคลิป เกมล่าชีวิต เป็นหนังนะครับ หนังเกมล่าชีวิต นะครับ ก็คือ <coughs> เป็นหนังที่ โด่งดังนะครับ ทุกบางคนอาจจะเคยดูนะครับ นักเรียนก็สามารถ ดู คลิปวิดีโอตามลิงก์นะครับ ที่แนบอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนักเรียนเข้าไปดูนะครับ เสร็จแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ แนวคิดในการแก้ปัญหานะครับ ก็คือเด็กๆคิดว่า ทำไมนางเอก ถึงเป็นผู้ชนะในการเล่นเกมครั้งนี้ เกมล่าชีวิต ถ้านางเอกเป็นผู้แพ้จะเป็นยังไงครับ เกมจะจบไหมครับ อ่าฮะ ก็เหมือนกันกับเวลาที่เรามาเรียนนะครับ ถ้าเราเรียนเราตั้งใจเรียน เราจะได้รับความรู้ไหมครับ ได้รับความรู้ ถ้าเราทำงานส่งครูทุกวันทุกครั้ง เราก็จะมีงานมีคะแนน ได้เกรดเฉลี่ยที่ดี ถูกไหมครับ เอาไว้ไปทำอะไรเอ่ย เอาไว้ไปใช้สำหรับในการสมัครเรียนต่อ เอาไว้ไปใช้สำหรับการสมัครเข้าทำงาน ถูกไหมครับ เขาก็จะดูผลงานของเรานะครับ ว่าเรามีการเรียนดีไหม เราเรียนเก่งไหม อย่างเงี้ยนะครับ นักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะครับ ต่อมามีหลายปัจจัยนะครับ ที่ทำให้นางเอกเนี่ยสามารถเป็นผู้ชนะในเกมล่าเกมได้เห็นไหมครับ แต่ปัจจัยหลักๆ คือนางเอกก็มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดี การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเกิดกระบวนการคิดการใช้สมองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านางเอกเนี่ยในเรื่องตั้งใจเรียนวิทยาการคำนวณก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าวิชาวิทยาการคำนวณสอนเกี่ยวกับกระบวนการคิดแนวคิดการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา วางระบบนะครับ มีระบบการทำงานที่เป็นระบบระเบียบ ลดขั้นตอนการซับซ้อนของขั้นตอนการแก้ปัญหา ถ้าเรามีแผนวางแผนว่าจะแก้ปัญหาขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่เสร็จแล้วเราทำตามแผน เราก็จะลดขั้นตอนการแก้ปัญหานั่นเองนะครับอ่ามาเล่นเกม Google Coding Game อ่าอันนี้เด็กๆอาจจะเคยเข้าไปเล่น หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเข้าไปเล่นนะครับ เป็นเกม coding ง่ายๆนะครับ ครูเคยเข้าไปเล่นครั้งหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่ครั้งหนึ่งหลายครั้งนะครับ คือครั้งหนึ่งนี่หมายถึงว่า ครั้งที่ครูพานักเรียนเข้าไปเล่นครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ครูก็เข้าไปฝึกนะครับ เป็นการฝึกเขียน coding เพื่อแก้ปัญหาตามโจทย์ที่เขากำหนดให้นะครับ ตามโจทย์ที่เขากำหนดให้นักเรียนเข้าตามลิงก์นี้เลยนะครับ ตามลิงก์นี้นะฮะที่ครูขึ้นตรงหน้าจอไว้ให้นะครับ หรือนักเรียนพิมพ์เข้าไปที่ Google ก็ได้ เข้าไปที่เว็บ Google เสร็จแล้ว พิมพ์ว่า Google Coding Game นะครับ <coughs> ก็จะเจอเกมนี้ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็เข้าไปลองฝึกเขียน coding ง่ายๆนะครับ กับเกมเจ้ากระต่ายน้อยน่ารัก ตัวนี้น่ารักมากนะครับ เจ้ากระต่ายน้อย ก็คือเราก็เขียนโปรแกรมแก้ปัญหาให้เจ้ากระต่ายเนี่ย ไปไหนบ้าง เดินไปเก็บแครอท เดินไปเก็บแอปเปิลหรืออะไรที่ต้องการ หรือถ้าอันไหนที่เราไม่ต้องการก็ไม่ให้เก็บ ถูกไหมครับ จากนั้นก็พาเจ้ากระต่ายไปส่งที่บ้าน นี่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น coding game นั่นเองนะครับ ก็ฝึกการเขียนโปรแกรม ฝึกกระบวนการคิดการแก้ปัญหาด้วยนะครับ ต่อมาจากที่เด็กๆเข้าไปเล่นเกมนะครับ จะได้ฝึกทักษะกระบวนการอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ยังไงเอ่ย หนึ่ง รู้จักการวางแผน ถูกไหมครับ ใช้เหตุผลในการวางแผนเพื่อแก้ปัญหาว่าเราจะเดินไปทางไหน เก็บแครอทตรงไหน แล้วก็จะทำยังไงให้เขียนโค้ดได้น้อยที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จพาเจ้ากระต่ายกลับบ้านให้เร็วที่สุด ก็คือจะลดขั้นตอนการเขียนโปรแกรมลงนั่นเอง บางคนอาจจะเขียนโปรแกรมพาเจ้ากระต่ายไปเก็บแครอทแล้วก็กลับบ้านได้ แต่ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมยาวเป็นหน้ากระดาษเลย ถูกไหมครับ เราก็สามารถลดขั้นตอนการเขียนโปรแกรม คือลดขั้นตอนการแก้ปัญหาจากที่ยาวๆ สามารถตัดขั้นตอนไหนที่ไม่จำเป็น เราสามารถตัดออก เขียนโปรแกรมเพื่อลดลดกระบวนการลง แต่ผลลัพธ์ได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็คือการฝึกเขียนโปรแกรมก็จะจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราลดขั้นตอน อย่างเช่น ปกติเราเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ เดินหน้าหนึ่งครั้ง เดินหน้าอีกหนึ่งครั้ง สองครั้ง เดินหน้าอีก เดินหน้าห้าครั้งอะไรเงี้ย เราต้องเขียนเดินหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้กระบวนการการเขียนโปรแกรมแบบวนลูป การทำซ้ำนะครับ ก็จะลดขั้นตอนลดโค้ดการเขียนโปรแกรมจากที่เดินหน้าหนึ่ง เดินหน้าสอง เดินหน้าสาม เดินหน้าสี่ เดินหน้าห้า เดินหน้าห้าครั้ง แต่เราเขียนโปรแกรมวนลูปมาปุ๊บทำซ้ำหนึ่ง ทำซ้ำห้าครั้ง ถูกไหมครับ เราเขียนโปรแกรมทำซ้ำห้าครั้ง โดยให้เดินหน้านะครับทำซ้ำโดยการเดินหน้าไปห้าครั้ง อ่า เราก็จะลดขั้นตอน ก็คือเราเขียนวนลูปบล็อกวนลูปหนึ่งนะครับทำซ้ำหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วทำทำโดยการเดินหน้าลงไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเขียนโปรแกรมแค่สองบล็อก ถูกไหมครับ เมื่อกี้เดินหน้าห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อก แต่เราทำซ้ำหนึ่งบล็อก แล้วก็ทำซ้ำโดยการเดินหน้าห้าครั้งหนึ่งบล็อก ก็จะเป็นสองบล็อก เด็กๆเข้าใจไหมครับ อ่า ก็จะเป็นการลดขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่า อ่า มาดูกันในชีวิตประจำวันนะครับ ทุกอย่างล้วนต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในภาพยนตร์ ในการเรียน ในเกม การละเล่น กีฬา อะไรอีก ลูกเสือ หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันต่างๆ อย่างเช่นเด็กๆลืมเอาหนังสือวิทยาการคำนวณมาที่โรงเรียน จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เห็นไหมครับ ชีวิตประจำวันทุกวันเราก็ต้องใช้ทักษะในการแก้ปัญหา เพื่อการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น เราสามารถป้องกันได้นะครับ โดยวางแผน ตื่นเช้ามาจะทำอะไรก่อน จะจัดกระเป๋าก่อนไหม อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะเป็นการวางแผนการแก้ปัญหาไปด้วย ลดขั้นตอนการ การทำให้เกิดปัญหานั่นเองนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรล่ะนะครับ กิจกรรมค้นคว้าหาความรู้ ให้เด็กๆแบ่งกันหาข้อมูลนะครับ เราจะหาทั้งสามแบบก็ได้หรือหาหนึ่งแบบก็ได้ ครูไม่บังคับนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถเรียนที่โรงเรียนปกติได้ใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดเด็กเปิดเทอมมาที่โรงเรียน เดี๋ยวครูอาจจะให้จับกลุ่ม แล้วก็ค้นหาอาจจะเป็นกลุ่มละสามคนนะครับ เพราะว่ามีแนวคิดการทำงานแบบสามแบบ ถูกไหมครับ มีแนวคิดการทำงานอยู่สามแบบ ก็จะต้องแบ่งกลุ่มสามคนนะครับ แต่ตอนนี้เด็กๆยังไม่ต้องแบ่งกลุ่มนะครับ เด็กๆก็ค้นหาตามที่เด็กๆคิดว่า เด็กๆค้นหาได้นะแนวคิดที่หนึ่งคือการทำงานแบบลำดับ การทำงานแบบลำดับเป็นยังไง เด็กๆลองค้นหาข้อมูลดูนะครับ แนวคิดที่สอง การทำงานแบบวนซ้ำ วนซ้ำ ที่ครูบอกวนลูป วนลูป วนลูป ใช่ไหม ถ้าแบบลำดับก็คือเดินหน้าหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง แบบนี้ถูกไหมครับ ก็คือเป็นลำดับขั้นตอน แต่ถ้าเป็นวนซ้ำก็คือ วนซ้ำห้าครั้งโดยการเดินไปข้างหน้า แน่ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่สาม การแก้ปัญหา แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข มีเงื่อนไขเป็นยังไง อ่า อันนี้จะยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราทำงานแบบลำดับไปแล้ว วนซ้ำไปแล้ว เราก็จะมีการวางเงื่อนไข ถูกไหมครับ เป็นการทำงานแบบมีเงื่อนไข ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ ให้ทำแบบนี้ ถ้าเดินซ้ายไม่ได้ ให้เดินขวา ถ้าไปข้างหน้าไม่ได้ ให้ ไปทางขวาไปทางซ้ายอย่างเงี้ยนะครับก็คือ เป็นการวางเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ไม่ยากนะครับเด็กๆนะนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับนี่แนวคิดแบบลำดับเหมือนที่ครูอธิบายไปนะครับก็จะเป็นการทำงานที่มี การกำหนด ลำดับขั้นตอนเรียงเป็นเรื่องราวเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม เรียงเป็นเรื่องราวก็คือเรียงต่อกันไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า เรียงเป็นลำดับถูกไหมครับ ต่อไปแนวคิดแบบการทำงานแบบมีเงื่อนไขก็คือการทำงานหรือกิจกรรมเนี่ย ที่มีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนด เห็นไหมครับ ซึ่งเราจะต้องเข้าใจเงื่อนไขต่างๆให้ชัดเจนก่อนจึงจะนำมา ใช้เป็นเหตุผลเชิงตรรกะ ช่วยพิจารณาได้นะครับจะให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือแนวคิดนะครับต่อมาแนวคิดแบบวนซ้ำ ก็คือการทำงานหรือกิจกรรมที่มีลักษณะ แบบเดียวกัน หลายๆครั้งเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เดินไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบเดียวกันเลยนะครับ ก็เดินไปข้างหน้าไงห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้เราก็ให้วนซ้ำจนกว่าจะสำเร็จใช่ไหม จนกระทั่ง ทำแบบนี้จนกว่าจะสำเร็จก็คือเดินไปข้างหน้า ห้าครั้งจนกว่าจะสำเร็จเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆถ้าถึงห้าครั้งแล้วก็หยุด แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า เป็นไงครับเด็กๆวันนี้ อ่า ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับอันนี้ก็คือแนวคิดในการเขียนโปรแกรมการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เราสามารถฝึกกระบวนการคิดได้ เราสามารถฝึกการทำงานแบบลำดับเราสามารถ ฝึกการทำงานแบบวางเงื่อนไขมีเงื่อนไขหรือฝึกกระบวนการ การทำงานแบบวนซ้ำ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่อง กิจกรรมที่บ้านเรื่อง เอ่อ งานบ้าน อย่างเงี้ยนะครับหรือ ในห้องเรียน ของพวกเราชั้นป ห้า ของพวกเราหรือชั้นอื่นๆของพวกเรานะครับชั้นป สี่ ของพวกเรา นะครับก็ จะเป็นการทำงานที่ มีระบบระเบียบในการแก้ปัญหามากขึ้นนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่กับวิทยาการคำนวณชวนคิดบายครูปุ๊สวัสดีครับ